ก็คงจะชอบทานพาสต้า หอยลายนะครับ ทีนี้ผมเองก็จะทำพาสต้าหอยลายเหมือนกันครับ แต่เราจะทำพาสต้าหอยลายของเราเนี่ยให้เบาลงโดยการที่เวลาปรุงเนี่ยจะใส่น้ำมะนาวลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่สมุนไพรอย่างผักชีลงไป ส่วนขนมปังกระเทียมที่มักจะเสิร์ฟคู่กันมากับพาสต้าใช่ไหมครับ ผมก็จะเอามาทำเป็นเกล็ดขนมปัง แต่เป็นเกล็ดขนมปังรสขนมปังกระเทียมนั่นเอง เมนูนี้ใช้เส้นบูคาตินี่นะครับ ก็เลยขอตั้งชื่อว่าบูคาตินี่ซอสหอยลายผักชีกับเกล็ดขนมปังกระเทียมครับ ชื่อยาวๆอย่างนี้แล้วหน้าตาจะเป็นยังไงเข้าครัวกันเลยดีกว่าครับ ทำเกล็ดขนมปังกระเทียมก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็เอากระทะตั้งความร้อนครับ ใช้ความร้อนไม่สูงมากนะครับ แล้วก็ใส่เนยลงไป ปรุงรสเนยด้วยกระเทียมนะครับ ใช้หนึ่งกลีบ บดลงไปเลยครับ เพื่อผสมกับเนย นอกจากเนยแล้วเราควรจะให้รสเค็มนิดหนึ่ง ก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยครับ ไม่ต้องเยอะ สำหรับเกล็ดขนมปังนะครับ เราจะใช้เกล็ดขนมปังแบบนี้ฮะ จะเป็นแบบที่กรอบมาแล้วนะครับ เกล็ดขนมปังนะครับ ต้องบอกว่ามีสองแบบ แบบหนึ่งคือเกล็ดขนมปังสดก็คือเหมือนขนมปังที่เราซื้อมาทานเป็นแผ่นๆแล้วเรามาป่นเองนะครับ ให้เป็นเกล็ดเล็กๆ กับอีกแบบหนึ่งก็เป็นเกล็ดขนมปังสำเร็จรูปเลย อันนี้จะมาในลักษณะที่แห้งอยู่แล้ว แล้วค่อนข้างจะจะกรอบนะครับ เป็นคนละลักษณะกันนะครับสำหรับเมนูนี้เราใช้แบบนี้ครับ เกล็ดขนมปังแบบนี้ถ้าเผื่อสมมุติคุณคุณอ่านสูตรพวกคุกบุ๊กอะไรเงี้ยนะครับ แล้วเจอเกล็ดขนมปังที่เขาเรียกว่าแพนโกะ เป็นชนิดนี้นะครับอ่ะใส่ลงไปผสมกับเนยครับ หลังจากนี้นะฮะเราก็จะคั่วเบาๆ เพื่อให้รสชาติของเนยกระเทียมซึมเข้าไปในตัวเกล็ดขนมปังครับ พอซึมเข้าไปแล้วนะครับ ผมก็จะเร่งไฟแล้วเราจะคั่วให้สีสวยดีครับ เกล็ดขนมปังเราสีสวยดีแล้ว ผมปิดไฟยกออกจากความร้อนนะครับ ใส่ปาปริก้านิดนึงฮะ แล้วก็พักไว้ครับ พาสต้าที่วันนี้ผมใช้นะครับ ชื่อว่าเส้นบูคาตินี่ฮะ ต้องบอกว่าบูคาตินี่มาจากคำว่า buco buco เนี่ยแปลว่ารู เราสังเกตดูสิครับ เขาจะเป็นพาสต้าที่มีรูอยู่ตรงกลาง บูคาตินี่นิยมที่จะทานกับซอสที่หนานิดนึง อย่างซอสมะเขือเทศหนาๆ หรืออีกทางหนึ่งนะครับ ก็คือนิยมรับประทานกับเกล็ดขนมปังครับ วันนี้เรามาปรุงกับซอสหอยลายแล้วรับประทานกับเกล็ดขนมปังอร่อยแน่นอนครับ น้ำร้อนดีแล้วนะครับ ใส่เกลือลงไปเยอะๆครับ แล้วก็ตามด้วยเส้นครับ สำหรับบูคาตินี่ตัวนี้นะครับ จะต้มให้ได้ระดับ al dente ใช้เวลาทั้งหมด เก้า นาทีครับ น้ำมันรำข้าว สอง ช้อนโต๊ะครับ ปรุงรสน้ำมันด้วยพริกไทย เกลือครับ อุ่นให้ร้อนจัดๆเลยนะครับ พอน้ำมันร้อนดีแล้วนะครับ หอยลายครับ น้ำลวกเส้นหนึ่งกระบวยครับ ปิดฝา หอยลายประมาณครึ่งนาทีก็สุกแล้วนะครับนำหอยลายออกจากความร้อนนะครับ กรองน้ำแล้วก็พักไว้นะครับ ในกระทะใบเดิม นำกลับมาตั้งไฟ น้ำมันรำข้าวอีกสองช้อนโต๊ะครับซอยกระเทียมครับ ใส่ลงไปเจียวกับน้ำมันนะครับ พอกระเทียมเริ่มสุกนี่ครับพริกแห้งลงไปได้เลยนะครับถ้าเผื่อเราชอบความเผ็ดนะครับเม็ดหนึ่งเราอาจจะตัดก็ได้นะครับ พอพริกของเราสีเข้มสีสวยดีนะครับนี่ฮะเราเอาน้ำที่เมื่อกี้เราปรุงหอยลายนะครับใส่ลงไปครับเพื่อหยุดความร้อนนะฮะ หลังจากนั้นนะครับก็ลดไฟลงนิดหนึ่ง ซอสวันนี้ผมต้องการทำให้รสชาติ สว่างสว่างและก็เบาขึ้นเราใช้มะนาวครับมะนาวตัดรส กับของทะเลได้ดีทีเดียวครับเส้นบูคาตินี่ที่เราต้มเนี่ยถ้าต้มให้ได้ระดับ al dente ต้องใช้เวลาเก้านาทีตอนนี้แปดนาทีแล้วนะครับผมจะเอาออกจากความร้อนเลยครับจะให้เขาสุกด้วยตัวน้ำซอสครับน้ำลวกเส้นเราอย่าเพิ่งเอาไปไหนนะครับ วางไว้ข้างๆตัวก่อนในกรณีที่ถ้าน้ำแห้งเกินไปแบบนี้ครับเราก็สามารถตักใส่ลงไปได้เล็กน้อยครับ คนนะครับให้น้ำซึมเข้าไปในตัวเส้นพอน้ำซอสซึมลงไปในตัวเส้นแล้วนะครับ สับผักชีฮะเยอะๆเลยครับใส่ลงไป น้ำซอสซึมลงไปหมดแล้วผมใส่หอยลายกลับลงไปครับคนให้เส้นกับหอยรู้จักกันดีนะครับแล้วก็ตักใส่จานได้แล้วครับ โรยด้วยเกล็ดขนมปังนะฮะประหนึ่งว่าเราทานกับขนมปังกระเทียมนะครับ แล้วก็แต่งหน้าด้วย ผักชีสวยๆเล็กน้อยเนี่ยครับน่ารับประทานแล้วครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูนะครับในรูปแบบที่เบาขึ้นกว่าที่คุณคุ้นเคยนะครับกับบูคาตินี่ซอสหอยลายผักชีกับเกล็ดขนมปังกระเทียมครับ